ป่วยมา 6 ปีครับ แต่เราใช้เวลาแค่ 15 วัน ร่างกายเราสุขภาพเรามันดีขึ้นชัดเจน หนุ่ยณัฐวัฒน์ทหารนะครับ เริ่มมีปัญหาสุขภาพเป็นเรื่องของระบบผิวหนังคือเมื่อ 6 ปีที่แล้ว แต่เคยไปหาหมอนะครับ ได้มีการขูดชิ้นเนื้อไปตรวจ คุณหมอก็ให้คำวินิจฉัยว่ามันก็ไม่มีเชื้อราไม่มีเชื้อไวรัสแบคทีเรียต่างๆนะสิ่งที่คุณหมอให้กลับเรามายาแก้คันแก้แพ้เนี่ยผมทาก็ 5 หลอดแล้วก็ได้แค่แขน กินก็อาการที่มันเป็นอยู่มันก็เป็นคันก็คือคันเหมือนเดิม ด้วยความที่มันคันมันกดอย่างเงี้ยกดจนเลือดซิบซิบเลย แล้วบางครั้งมันก็ทรุดเลย หนักๆคือ 3 ปีที่ผ่านมา การใช้ชีวิตค่อนข้างลำบาก ออกไปสู่โลกภายนอกไม่ได้เลย คือจะใส่ก็ต้องเป็นแขนยาว ใส่เสื้อผ้าล่ม คุม มันจะปวดแสบปวดร้อน มันจะทรมานมาก เหมือนคนโดนน้ำร้อนลวก ปวดแสบปวดร้อนอย่างนั้นนะครับ พอเราเข้ามาในร่มปุ๊บ มันไม่หายทีเดียวไง มันก็ต้องใช้เวลาเป็น 10-20 นาทีกว่ามันจะหาย เป็นแบบหนักๆของโต๊ะชีวิตเลยอ่ะคือไม่สามารถที่จะนอนได้เลยครับคือกินยานอนหลับยังไม่หลับเลยครับ ถ้าเรายิ่งพักผ่อนไม่เพียงพอนะ อาการมันกำเริบแน่นอน ผมใช้ไม้เกาหลังเนี่ยขูลูดลูดจนแบบหลังเป็นรอยด้วยความที่เราเครียด มันก็เป็นการประชดไปเลย เหมือนทำลายร่าง มันไม่รู้จะทำยังไงครับ ต้องใช้วิธีนี้พอเราเกามันหายประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็เป็นอีก อาศัยว่าตึทาออยเด็ก คือใช้อะไรยาสระผมที่เป็นของเด็กสบู่ก็เป็นของเด็กออยเนี่ยผมทาเป็นวันละขวดคาลามายเนี่ยเฉพาะข้างหลังก็ขวดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ทาทุกๆ 10 นาทีต้องบอกอย่างนี้แล้วก็โชคดีสินค้าที่เราทานอยู่เนี่ย TG Life เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ แล้วยิ่งเราได้มารู้จักกับ Blue Beta G เนี่ยมันเห็นผลเร็วมาก ไม่ใช่เรามโนนะครับเราไม่ได้พูดโอเวอร์จนเกินไป แต่ถามว่า 7 วันแรกเราไม่เห็นผลนะ พอวันที่ 8 อาการคันไม่มีแล้วผิวเรามันเริ่มกลืนเป็นผิวเนื้อเดียวกันแล้วตัวเนี่ยไม่มีแล้วต้องบอกแต่ก่อนที่มันเป็นเนี่ยมีช่องว่างแค่หน้าพูดอย่างคือทั้งตัวถ้าดูจากในรูปเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วเกลี้ยงต้องบอกว่าเกลี้ยงเลยเป็นสิ่งที่เราเหลือเชื่อนะคนป่วยอ่ะผมเชื่อทุกคนก็อยากหาย แต่วันนี้อะไรล่ะครับที่จะช่วยให้เราหายได้ วันนี้ครับบูต้าจีเป็นทางเลือกที่ชัดเจน ราคาจับต้องได้แล้วเห็นผลเร็วมาก ถ้าเรารักษาทางการแพทย์หมอบอกไม่หายแล้วครับ แต่ถามว่าเชื่อไหมผมก็ไม่ได้เชื่อ วันนี้เราเจอทางเลือกที่มันจะทำให้เรารอดได้คือ Blue Beta G ผมทาน 15 วันเองครับ เห็นผลชัดเจน วันนี้ครับคนป่วยไม่ต้องกลัวครับ มันมีทางเลือก แต่อยู่ที่เราจะเลือกหรือเปล่า